ก่อนดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็อย่าลืมกดไลค์คลิปด้วยนะ
สวัสดีครับ โปรเจกต์ของตุ๊กตาผีวันนี้ จะมาพูดถึงตุ๊กตาตัวที่ 3 ปูป้า ตุ๊กตาที่มีผมของคนจริงๆ ปูป้า ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่ทำมาจากผ้าสักหลาด มันมีผมสีบลอนด์เข้ม เป็นผมของคนจริงๆ ที่ช่างทำตุ๊กตาซื้อต่อมาเพื่อทำมันโดยเฉพาะ เจ้าของเดิมของปูป้า เป็นเด็กหญิงชาวอิตาเลียน อายุราว 5-6 ขวบ เธอได้ครอบครองมันเมื่อราวปี 1920 และผูกพันอยู่กับมันยาวนานจนตัวเองแก่ชรา เธอได้เล่าให้หลานๆของตัวเองฟังว่า ปูป้าเป็นเพื่อนที่ดีของเธอในทุกสถานการณ์ เป็นทั้งเพื่อนเล่น เพื่อนแท้ และเคยแม้แต่ช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ ไม่รู้ว่าเรื่องที่เธอเล่าเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน แต่สุดท้าย เธอก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อเดือนกรกฎาคม ปี 2005 แต่ถึงชีวิตของเธอจะจบแล้ว ปูป้านั้นยังคงอยู่ หลังจากที่เจ้าของคนเดิมล่วงลับไปแล้ว ปูป้าถูกเก็บไว้ในกล่องกระจกใส และคนที่เหลือในครอบครัวก็เริ่มรู้สึกได้ว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น หลังจากมันสูญเสียเจ้าของไปแล้ว มันดูจะค่อยๆมีชีวิต และเหมือนอยากจะหลุดพ้นออกมาจากที่ที่มันถูกเก็บเอาไว้ หลายๆ ครั้ง คนที่อยู่ในบ้านรู้สึกได้ยินเสียงเคาะกระจกเบาๆ เมื่อเดินผ่านตู้กล่องกระจกของปูป้า แล้วก็ได้สังเกตเห็นสีหน้าของมันที่ดูเปลี่ยนแปลงไป รวมถึงท่าทางของมันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลง ทั้งๆที่มันถูกเก็บเอาไว้ในกล่องโชว์ ไม่มีใครไปจับมันเลยแท้ๆ และแม้กระทั่งบัดนี้ ก็ยังคงสังเกตเห็นสีหน้าและท่าทางของปูป้าที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอยู่เรื่อยๆ แม้เรื่องราวของเพื่อนของปูป้าจะถึงจุดจบแล้ว แต่ปูป้ายังคงอยู่ต่อไป อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย จุดจบของคนคนหนึ่ง นั้นไม่ได้หมายถึงจุดจบของทุกสิ่ง หากมีคนที่ตนรัก แม้ปัจจุบันจะสำคัญ แต่อย่าลืมคิดถึงอนาคตของคนที่ตัวเองรักด้วย วันนี้โปรเจกต์ของตุ๊กตาตัวที่ 3 ได้จบลงไปแล้ว รอพบอีก 7 ตัวต่อไปได้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆใน EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ